ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นกรณีที่มีการติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันได้หลาย ๆ กรณีด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดด้วย หรือว่าเป็นเรื่องของชู้สาว เพราะว่าตำรวจเองก็ตั้งประเด็นในกรณีนี้หลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ล่าสุดเองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการเรียกผู้เกี่ยวข้องเข้ามาสอบปากคำด้วยกันนะครับ ซึ่งรวมไปถึงนายทหารที่มียศพันเอกนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าในขณะนี้เนี่ยหลังจากที่นายรัตติภูมิภูมิใจสายล้วนในเบิร์ตอายุ
ค่ะ
34 ปีเนี่ยหายตัวอย่างไร้ร่องรอยไปตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม ปีที่แล้ว
ค่ะ
ถึงเวลานี้ก็เกือบ
ยังไม่เจอเลย
40 วันละ 40 กว่าวันแล้วนะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่คุณผู้ชมค่ะก็ไปดูทั้งเบาะแสต่างๆจุดตรงถนนบรมราชชนนีนะคะที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่งสัญญาณมาครั้งสุดท้ายแล้วมันก็หายไปแล้วก็ไปค้นอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณพื้นที่สวนสาธารณะที่บึงน้ำใต้ทางต่างระดับฉิมพลีค่ะก็ปรากฏว่ามีพยานก็คือมีคนเข้าไปตกปลาแล้วก็ได้กลิ่นเหม็นคล้ายๆกับว่ามีซากศพจนกระทั่งเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ลงไปนะคะแล้วก็เจอเป็นชิ้นส่วนกระดูกมีรองเท้าของผู้ชายด้วยข้างหนึ่งค่ะ
ค่ะล่าสุดนี้ทางพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุดผู้บังคับการตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางได้พูดถึงคดีนี้นะคะว่าได้รับการประสานงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลให้ส่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลางไปร่วมตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานแล้วโดยที่ทางพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจบอกว่าเบื้องต้นทราบว่าจะมีการส่งวัตถุพยานหลักฐานมาให้นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตรวจพิสูจน์นะคะทั้ง DNA คุณพ่อของนายรัตภูมิให้นำมาเปรียบเทียบกับวัตถุพยานที่พบในจุดที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบเมื่อวันศุกร์นี่ก็รวมไปถึงชิ้นส่วนกระดูกที่พบนะคะบริเวณบึงใต้ทางด่วนก็จะได้ทราบกันแล้วค่ะว่าเป็นของมนุษย์หรือว่าเป็นของสัตว์กันแน่ ซึ่งถ้าหากดูจากภาพนะคะทางพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยบอกว่าลักษณะนี่คล้ายกับกระดูกสัตว์มากกว่ากระดูกของมนุษย์ค่ะ
ใช่ ซึ่งก็ตรงกับความเห็นของทางพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเอง ซึ่งก็ มองเห็นปั๊บท่านก็บอกได้เลยนะครับว่าน่าจะนะฮะน่าจะเป็นกระดูกของสัตว์ไม่น่าจะเป็นของมนุษย์
ครับ
ค่ะแต่ก็
ครับเดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบนะครับว่าสุดท้ายแล้วเป็นของมนุษย์หรือว่าของสัตว์กันแน่นะครับแต่เมื่อวานนี้ท่านก็ลงพื้นที่นะครับไปยังจุดที่พบสัญญาณโทรศัพท์ของนายรัฐภูมิเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก็ลงไปตรวจสอบรวมถึงไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับซอยเดียวกันเลยกับบ้านของนางสาวมิ้วนะครับที่พบว่านายรัฐภูมิไปอยู่เป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะหายตัวไปคือต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมด้วยนะหาหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะฮะตอนนี้
ครับ ซึ่งก็ต้องเรียนสำหรับคนที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งญาติพี่น้องคนรู้จักเพื่อนหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นใครที่เคยพบเห็น บุคคลท่านนี้เนี่ยช่วยเข้าให้ปากคำได้กับที่สถานีตำรวจธรรมศาลานะครับซึ่งก็จะเป็นข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้สรุปคดีโดยไวนะครับเพราะว่าเป็นการหายตัวอย่างไร้ร่องรอยจริงๆ
ค่ะแต่คือจนถึงตอนนี้ก็สอบปากคำไปแล้วหลายปากนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนร่วมงานรวมถึงนายทหารยศพันเอกอย่างที่บอกไปก็แต่ละท่านให้การเป็นประโยชน์ให้ความร่วมมืออย่างดีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจนถึงตอนนี้ทางผู้กำกับการสน.ธรรมศาลาก็บอกว่ายังไม่เจอนะคะว่าใครเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนายรัติภูมิค่ะ
นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สังคมให้การติดตามกันอยู่